สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะว่ากันด้วยเรื่องของแผนที่รูนเทอร่าแต่ก็จะมากันแบบสั้นๆเนาะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่าทฤษฎีเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ อย่างที่เรารู้กันถ้าพูดถึงแผนที่ของรูนเทอร่า ว่ากันตาม Official แล้วแผนที่ปัจจุบันที่ถูกต้องที่สุดก็คือแผนที่อันนี้ ซึ่งเราก็จะสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์กันได้แบบ interactive กันเลยทีเดียวเราสามารถเล่นกดคลิกนู่นนี่ดูข้อมูลได้ ซึ่งจากที่เห็น พื้นที่ดังกล่าวเองก็นับได้ว่าเป็นพื้นที่บริเวณที่กว้างเอามากๆและก็จะแตกแยกย่อยออกเป็นพื้นที่ต่างๆทั้งการปกครองประเทศอาณาจักรและอื่นๆอีกมากมาย อย่างน้อยๆที่เราแบ่งกันง่ายๆก็ตาม Official เนี่ยเนาะ ทาง Riot เนี่ย แบ่งที่มาของแชมเปี้ยนในเกมเนี่ยก็ปาไปประมาณสิบ region แล้ว ก็คือสิบพื้นที่นั่นแหละครับ นอกจากนั้นก็ยังมีพื้นที่หลายๆส่วนที่สามารถแตกแยกย่อยได้อีกเป็นจำนวนมากภายในแผนที่ที่เราเห็นกันอยู่นี้ แต่รู้กันไหมครับว่าอันที่จริงแล้ว กระทั่งแผนที่ Official อันนี้ ก็ถือว่ายังไม่ใช่พื้นที่ทั้งหมดจริงๆของรูนเทอร่าด้วยซ้ำ เป็นเพียงแค่แผนที่ของพื้นที่บางส่วนเท่านั้นที่ถูกนำมาให้พวกเราได้รู้จักกัน อย่างน้อยที่สุดถ้าเราสังเกตกันดีๆแล้วก็ นอกเหนือจากพื้นที่ที่เรามีข้อมูลกันอยู่แล้วเนี่ย จะยังมีผืนดินบางอย่างอีกในบริเวณขอบๆของแผนที่อันนี้ ซึ่งดูแล้วมีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่เอามากๆเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นครับ หากเราไปดูในส่วนของไทม์ไลน์ในหนังสือ Realm of Runeterra ซึ่งถือได้ว่าเป็นไทม์ไลน์ที่ Official ที่สุดในปัจจุบัน จะมีระบุไว้ว่าในปีลบ หกพัน หรือ หกพัน ปีก่อนประวัติศาสตร์ได้มีการอพยพของผู้คนจากดินแดนห่างไกลทางทิศตะวันออกมาขึ้นฝั่งยังทวีปวาโลแลนด์และชูริมาซึ่งก็คือสองทวีปที่เราเห็นในแผนที่นั่นเองครับผม ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นที่อพยพมา ก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ติดตัวมาก่อร่างสร้างตัวจนขึ้นเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่รุ่งเรืองที่สุดของทวีป ซึ่งให้ผมคาดเดาก็น่าจะเป็นชูริมาละมั้ง นี่เองจึงค่อนข้างเป็นการบอกว่ามีดินแดนอื่นซึ่งมีคนอาศัยอยู่นอกเหนือจากที่ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน และมีแนวโน้มว่าวิทยาการความรู้ที่นั่นจะมีความล้ำหน้าเหนือกว่าพื้นที่เรารู้จักกันซะอีก แต่ก็เป็นในยุคโบราณนะเนาะปัจจุบันก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเยอะกว่าน้อยกว่าหรือยังไง นอกเหนือจากนั้นนะครับเพิ่มเติมจากคอมเมนต์ในเพจที่ทำให้ผมนึกได้เนาะก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของแอนิเมชันการ level up ของ Pantheon ในเกม Legend of Runeterra ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าแผนที่ในปัจจุบันที่เราเห็นจริงๆเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของโลกรูนเทอร่าห้านั่นเอง คือถ้าเอามาเปรียบเทียบแล้วปัจจุบันเต็มที่ก็ได้ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของทั้งโลกเองมั้งครับ น่าจะเป็นหลักฐานที่ถือว่าได้ว่าชัดที่สุดแล้วเนาะเพราะว่าเห็นได้แบบชัดเจนเลยว่าโลกทั้งใบเป็นอย่างนี้ แล้วแผนที่มีขนาดแค่นี้จริงๆน่าเสียดายเนาะที่ปัจจุบันแทบไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ดังกล่าวเลยแม้แต่น้อยนอกจากที่ผมพูดมาก่อนหน้าเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าเป็นไม้ตายที่ Riot เก็บเอาไว้สำหรับวางโครงสร้างเนื้อเรื่องเพิ่มเติมในอนาคตก็ได้ ซึ่งถ้าหากจะเกิดขึ้นจริงๆก็คงอีกนานนั่นแหละครับ ลำพังที่มีปัจจุบันเนี่ยเนื้อเรื่องก็เต็มไปด้วยความลับมากมายไม่รู้จะแถกันไปยังไงแล้ว ซึ่งถึงจะตันจริงๆก็อย่างที่บอกไปก็แค่เปิดพื้นที่ใหม่เนื้อเรื่องใหม่ก็สามารถนำอะไรมาใส่ได้อีกเต็มไปหมด จากที่พูดมาทั้งหมดในคลิปนี้เนาะทุกคนก็คงจะพอกันรู้กันแล้วแหละว่าเนื้อเรื่องของเกมเกมนี้เนี่ยคงยังจะโลดแล่นต่อไปให้เราติดตามกันอีกนานเลยนั่นแหละ เผลอๆบริษัทปิดแล้วเนื้อเรื่องก็คงยังไม่จบอ่ะ คือปิดในที่นี้ก็คือปิด Riot Games เนาะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Riot Entertainment แทน มึงไม่ต้องทำเกมนะเอาจริงๆทำเป็นอนิเมะ แอนิเมชัน นิยายเนื้อเรื่องเนี่ยนะขายได้เชื่อผม นะเยอะมากเลยแหละทุกอย่างดีหมดอะ ขาดแค่อย่างเดียวคือเกมเท่านั้นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะสั้นๆง่ายๆ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe กันได้จะได้มีกำลังใจในการทำกันต่อ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า